เบี้ยกุดชุมหรือบุญกุดชุม ระบบเงินตราชุมชนที่ชาวบ้านในหมู่บ้านสันติสุข อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรเชื่อมั่นว่าจะช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากปัญหาหนี้สิน สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต และสามารถยืนหยัดได้ด้วยลำแข้งของตนเอง แต่เส้นทางของชาวบ้านต้องยุติลง เมื่อภาครัฐเข้ามาแทรกแซงระบบเบี้ยกุดชุม โดยอ้างว่าผิดกฎหมาย ขัดต่อความมั่นคงของประเทศ ข้อกล่าวหานี้ไม่เพียงข่มขวัญชาวบ้านเท่านั้น แต่ยังบั่นทอนความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อเบี้ยกุดชุมให้ลดน้อยลง
รู้ความหมายว่าเบี้ยของ
โหลมี โอ้โหลโหลติดเสียงป่วย
ของ คนในชุมชนเป็นยังไง แล้วก็รูปแบบมันก็คล้ายๆกับ
โหลโหล
อะไรของเขาเงินนะ แต่เขาไม่รู้ว่าใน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 ตัวของใบเบี้ยนั้นมีอะไรอยู่ในนั้น
เห็นเห็นเห็นพนักงานอีกคนหนึ่งบ่นอ
อย่างเงินเงินบาทเนาะ
ทดสอบทดสอบเอ้าดีขึ้นจังหน่อยอยู่เด้
เงินนี้สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายใช่ไหม
เอาเอาแอคโคลงนิดนึงโลโลโลอ๋อ
แต่ของเราก็สามารถใช้แลกเปลี่ยนสิ่งของ
ไม่จอปาก กระดังโลด
แม้การรวมกลุ่มของชาวบ้านในการริเริ่มใช้ระบบแลกเปลี่ยนนี้จะเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่พวกเขาก็ไม่ลดละที่จะพิสูจน์ให้รัฐเห็นว่าเบี้ยกุดชุมเป็นเพียงต้นกล้าต้นเล็กๆที่รอวันเติบใหญ่เพื่อหล่อเลี้ยงชีวิตพวกเขาให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ท้ายที่สุดแล้วบุญกุดชุมจะสามารถช่วยให้สมาชิกหลุดพ้นจากระบบทุนนิยม สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง หรือจะเลือนหายไปจากศรัทธาและความเชื่อมั่นของชุมชน ขึ้นอยู่กับความร่วมมือร่วมใจของชาวชุมชน เพื่อชุมชนอันเป็นที่รักของพวกเขา